สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมา แกะกล่องพัสดุนะครับ เป็นพระเครื่องนะครับ ไม่รู้ว่าพระอะไรนะครับ คนส่งมายังรอเลยครับ วาบวาบลุ้นลุ้นเป็นอะไร อาจจะเป็นหลวงพ่อเพียรหรือเปล่า หลวงพ่อเพียรออกแล้ว เสมาหลวงพ่อเพียร จังหวัดสกลนครนะใช่ไหม
ใช่ไหม ใช่
ใช่ไหม หลวงปู่เพียรอ่านนี่
ไหนอะ
มันสะท้อนแสง เอาแกะเลยหลวงปู่เพียรนะครับเสมา เลื่อนสมณศักดิ์
อ้าว <laughs> ซีนมาอย่างดีเลยว่ะ
เลขด้วย
อันนี้แปดมันหมายถึงอะไร
รายการที่แปดไง ว้าวว้าวว้าว โอ้โหสวยเลยเลขอะไรนั่นเลขเลย
อ้าว
สะท้อนแสงย้อนแสง เลขอะไร ห้าสามสามครับเลขห้าสามสามครับ เป็นเสมาเลื่อนยศครับเลื่อนสมณศักดิ์นะครับ หลวงปู่ พยานุวัตรครับหลวงปู่เพียรครับวัดไตรมิตร วิทยารามครับ จังหวัดสกลนครครับ เลื่อนยศนะครับก็จะเป็นพัดยศนะครับ สวยครับ ชมข้างชมข้างหน้าด้วยครับข้างหลังนี้ก็จะเป็น ชื่อรุ่นครับชื่อหลวงปู่นะพระครูวิทยานุวัตร วัดไตรมิตรวิทยาราม อำเภอม่วงลายจังหวัดสกลนครนะครับสร้างสอง สองห้าหกสามนะครับ โอ้โหได้ได้ลงยาลายธงชาติเลย สุดยอดเลยเป็นลุ้นนะครับ
สวยอยู่
สวยสวยสวย
เขาให้ลุ้นเหรอ
ไม่รู้ลุ้นจองตอนจองจำไม่ได้นะ
สวย
สวยด้วยลายธงชาตินะครับ ขนาดสวยทะลุซีนเลยครับ
นัมเบอร์
ตอนนี้หลวงปู่กำลังจะกำลังจะสร้างโบสถ์อยู่นะครับ ก็อันนี้สร้างก็เป็นรุ่นที่สองแล้วนะครับ จัดสร้างก็เป็นรุ่นที่สองนะครับ ใครสนใจจะร่วมบุญกับหลวงปู่ก็ เข้ากลุ่มหลวงหลวงปู่เพียรเลยนะครับ พิมพ์หลวงปู่เพียร จังหวัดสกลนครนะครับ ขึ้นมานะครับ อันนี้เพิ่งเป็นรุ่นสองนะครับ เข้ามาชช่วงนี้ก็เหมือนเป็นยุคต้นๆนะครับ รีบหาเช่าบูชานะครับ พระ พระสร้างน้อยครับ อนาคตไกลครับ ศิษย์วัดป่าสายวัดป่าหลวงปู่มั่นหลวงปู่ฟั่นครับ สกลนครครับ คนจัดสร้างก็พี่โค้ก สกลนะครับ เหรียญสวยครับ มีอนาคตครับ เสมาเลื่อนสมณศักดิ์ครับ ลงยาธงชาติครับ ขอบ เลขโค้ดก็ห้าสามสามนะครับ สวยงามนะครับ พระใหม่น่าสะสมอีกรุ่นนะครับ แนะนำหาเช่าบูชานะครับ หรือว่า สอบถามใต้คลิปก็ได้นะครับ หามี หาให้เช่าได้นะครับ ซูมอีก สวยงามครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวจะหาพระใหม่มารีวิวให้ดูนะครับ มารีวิวให้ดูเรื่อยๆครับ พระใหม่น่าสะสมครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอสวัสดีครับ